ก็บอกแล้วมันมาจากยุคสงครามโลก
น็อตหัวบ่า
ไอ้ที่เรา
ไม่ก็บอกว่า
สอดไม่ได้เลยเนี่ยท่อ
นะครับ มีรถเจ๋งๆให้ผมไหมครับเขาพาไปหลังบ้านไปขุดเจอคันนี้ เป็นคันเดียวที่ขุดเจออยู่ข้างๆกับกระดูกไดโนเสาร์
โอ้โห
อันนี้ดีสุดแล้ว
ดูเบาะ
ดีไม่แกะออกมาจากหินรถฟอสซิล
เอาสตาร์ทโชว์ไปไอ้เมื่อไหร่มึงดูดิรายละเอียดมันดีอยู่เนี่ยดูดิ
นะขอซัดดิ
นี่เห็นไหมดูรายละเอียดมันเนี่ยนี่ดูดิดูรายละเอียดก่อน
เออ
เห็นไหมเนี่ยมัน ไอ้ตุ่มเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้
เครื่องคนแน่น
มันเล้าใจโอ้ย เอากูออกไปจากรถอย่างงี้ทีมันเท่เกินไป
มันแรงเกินไป
มันแรงเกินไป
ไอ้สตาร์ทเบิ้ลโอ้โหดูมาดูคันเร่งคันเร่งนี้นุ่มมาก
คันนี้แต่คันเร่งไม่คืนด้วย
คันเร่งนุ่ม
เอ้า
โอ้ยเอาพี่ปาม พูดพวกอะไรจะให้เอาอะไรเนี่ย
จีวรพระไอ้พาม
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่พายเฉย
มาใส่ไว้ทำไมอ่ะ
รถผีสิง
โอ้โห
ไอ้
ใหม่ขึ้นเลย
มึงต้องเช็ดดิ
เฮ้ยแต่ชอบเสียงอ่ะเสียงแน่นดีไหมพี่
มาเถอะไอ้สอจงสอจอเป๋าปงเป๋าเฟรมอ่ะ
เจอ
เจอคันนี้ไปอ่ะ
อุ้ยมีหนูด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ
มีหนูด้วย
ไอ้ดิ
หนูอยู่ข้างล่างอ่ะ
เมื่อกี้เห็นแต่หางเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เห็นหาง
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เอาดิ
อยู่ใต้ถังน้ำมัน
เอามันออกไปก่อน
นี่ไงนี่ไงหนูนี่ไง นี่ไง
เฮ้ยออกไปดิ
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่ตัวนี้
มีลูกด้วยเหรอ
นี่อีกตัวนึงไอ้ตัวใหญ่กว่านี้
มีลูกด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปไล่ไอ้มันกัด
ไป
ไอ้ปามึงซื้อกรงหนูมาเลยเนี่ย
จะขับไม่ได้ขับ เฮ้ยเอามึง
ขับไปนะไอ้มากัดขา
เอาไปกินฉีดสเปรย์ออกไปนะ
กลัวมันตายอ่ะ
ก็มันตายเดี๋ยวนะ
มันอยู่ข้างในหรอวะ
ว่าตัวนั้นแหละมันอาจจะหลอกตามึง
มันแวบเดียวไง
เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวว่ามีงู
นี่รถหรือฟาร์มสัตว์เนี่ย
ซื้อรถแต่ได้ฟาร์มมา
มาเหอะสจไอ้ไม่มีสัตว์เลี้ยงแบบนี้อ่ะ มาเหอะ
เขาก็ไม่มีด้วย
ไปขับโชว์เลยไอ้ไปสตาร์ทน้อง
กลัวมันออกมาไว้
ออกมากัดขา
ของดีๆไฟกูเสียหมด
เฮ้ยมึงลองเปิดไฟเลี้ยวติดไหม
นี่บอกคนด้านบนว่าจะเลี้ยวแล้วนะครับ ไปดิ
ไม่ติด
แต่
เฮ้ย ชนอยู่ดีอ่ะ เอาไอ้ขับดี
เนี่ยขับลุยป่าล่ะ
ที่ผมกลัวมันมีหนูอีกตัว
มันไม่มีแล้วตัวนี้
มีรับวัดเอง
ยังไงนะพี่เจมส์
ตบลงตบลง
เฮ้ยแต่สายนั้นพันล้อ
สายบ่อสายบ่อ
มาว่ะ ก็ไม่ได้เบิ้ล เฮ้ยกูชอบมันว่ะ
ลองใคร
อยากลองอ่ะมันทำไง
ตบลงไป ทำดีๆ เดี๋ยวบาดหำด้วย
มันเล่นอย่าง
มันไม่โคตรพุ่งเลย
เอาเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยขาหักเลยปาล์ม จบเลย
อุ้ย
มึงทำวัตถุดิบแบบนี้พังได้ไงวะ
กูว่า ถ้าหมูอยู่ข้างในคงตายแล้วแหละตอนนี้
โอ้โห
ยกไม่ขึ้นเลยเหรอ
คนหนักอ่ะ
อุ้ยเจบังแล้ว
อะไร
เจเอา เฮ้ยเอาขึ้นมาเร็วๆได้ละ เอาขึ้นมาจะได้หาตังค์
เอ้ยช่วยดึงหน่อยดิ
ถือว่าไม่พังหรอกเดี๋ยวแก้เอา เดี๋ยวไปซื้อนี้ไม่กี่บาทหรอกเนี่ย ของเราก็เคยมีอยู่นะไม่ใช่หรอ
มี
มีไหมเดี๋ยวลื้อทำ
แต่จะดูนี่มันดูเปาะแล้วน่ะ
แต่จะแกะไงนั่นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดัดเอา
ต้องผ่าทั้งคันเลยผ่าครึ่งอ่ะ
เอาดี นี่ดัดได้แล้ว
ดัดได้ดัดได้ดัดได้
ได้เหรอได้เหรอ
นี่ไงอ่ะ
ดัดได้ดัดได้
ได้
นี่ไงอ่ะ
โอ้ยเก่งไหม
บอกกูธรรมดา
ลูกครึ่งมันออกไปแล้ว
เออเอ้ยดัดไปเองเลยนี่แหละนี่แหละ
ไม่ต้องหาช่าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไหนลองขับดิ
แล้วเขียน ให้บางเข้าเกียร์
เขียนแล้วก็ตุกอ่ะ
ต้องสตาร์ทแล้วให้ไอ้เขียนก่อนแล้วมึงค่อยเข้าเกียร์
อู้ไดแม่งโคตรแรงเลยเว้ย
ไดแม่งชาร์จดีนะ
ไดไม่ฉุดโคตรแรงอ่ะ
ไดฟูกุ
ถอนยังไงวะพี่เจมไปหน้าหรือไปหลังวะ
เออมึงหางมๆเอาผมก็ได้อย่างเงี้ย
ตอนนี้ มึงไม่เคยขับอ่ะรุ่นเนี้ย
เขายังบอกว่าพวกเองเกิดไม่ทันหรอกรุ่นนี้ ร้านก็พูดเลย เอาไปเถอะ8,500
แล้วไม่ต้องกำคลัตช์ใช่ไหม
มันจะคัดจะกำไงอ่ะ
สตาร์ทไว้ก่อน
ไม่ใช่กำไม่ได้งั้น
เนี่ย
สตาร์ทไว้ก่อน
ไม่เราต้องตบเหรอ
เขียนไปพักนึงแล้วมึงค่อยเข้าเกียร์แล้วก็บิดไปเลย
เข้าเกียร์คือทำไงวะตบหรืองัด
ลงตบลงไปไอ้
ไป
สตาร์ทไว้ก่อนดิสตาร์ทไว้ก่อน
สตาร์ทแล้วสตาร์ทไปเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเกียร์ไปแล้วก็เดิน
ทีนี้มันจะร้อนรถแล้วมันดับเลยอะ
บิดเร่งรอบมันเถอะ เอารอบมันเถอะ
หน้าอย่างได้อะดูหน้าดิหน้าอย่างได้อะ
เหมือนแบบวัยรุ่นสมัยก่อนน่ะ
คนเลี้ยงไก่
เหมือนวัยรุ่นสมัยก่อนจริงเขาเท่อะ
แล้วก็ลงมาแบบ
นี่
นักสู้พันข้าวเหนียว
เฮ้ยแต่มันดีนะ
ดีดี
ถือว่าโอเคเลยแหละในราคาที่กวนส้นตีนอ่ะ
น้ำมัน
เฮ้ยนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้นี่ดูนี่ได้เลยเนี่ย
อันนี้ร้านเขาขายขำๆใช่ไหมนะร้านอ่ะ
บอกว่าขอซื้อหน่อยครับขำๆมีรถอะไรขำๆมั่งที่ได้เจ้าวิกเตอร์มาให้ 86,000 ไม่เอาครับเฮ้ยซูเปอร์ฮอนด้าซูเปอร์สปอร์ตเฮ้ยมันมีจริงปะวะ CG 125เดี๋ยวกูขอ search ดูนะ CG 125เดี๋ยวจะ
ถ้ามันไม่มีเขาจะเขียนเพื่ออะไรอ่ะ
อันนี้เอาของรถเก๋งมาแปะ
ลองดู
เอาเหรอเออว่ะเออเป็นไปได้
ใช่เหรอ
โอ้ยไม่ดูน็อตดิ
CG
มันคลายเลย
120 125หุ้ยใช่เลยหุ้ยคันนี้ ใช่ไหม
ไหนดู
กลัวมันคือคันนี้ใช่ไหม
ไหน
นี่แหละแต่มันจะเป็นตัวเก่าอ่ะ
เออกูว่าใช่ป่ะ
เออกลัวตัวนี้แหละไอ้เจมแต่อันนี้มันน่าจะรุ่นเก่า
แต่ว่าแต่นี่เก่าไป
อันนี้ตัวใหม่อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้เดี๋ยวขึ้นรูปให้
นี่ที่อยู่กับเรานี่ตัวใหม่
เนี่ยเหรอตัวใหม่
เออ
นี่ใหม่สุดเลยใช่ปะ
คันนี้แหละที่พ่อแม่กูได้กัน
แต่ว่ายางมันอาจจะเล็กกว่านี้แต่จริงๆนี่เขาอาจจะพาไปทำมาแหละเอายางเก่ามาหลอกขาย
ดูบางคนเนี่ยโคตรคลาสสิกอ่ะ บางคนคลาสสิกจัดอ่ะ
อืม
ใครรอขาย
พี่แก
ไอ้ใหญ่แล้วเขาดูว่า
มันจะไปรู้จักได้ไงมันยังคิดว่าพี่เป็นลูกผู้ใหญ่อยู่เลย
มันบอกเขาถามว่าเป็นพ่อชื่ออะไรกูบอกพ่อชื่อเหลิงเป็นอะไรพ่อเป็นผู้ใหญ่
ว่าแล้วนะคุณ
ว่าแล้วนะคุณแต่กูเพิ่งเคยไปร้านเขานะ แต่ถือว่าดีผมให้คันนี้ผ่านจะทำแข่งเลยกับพวกสจพวกใครต่อใครก็แล้วแต่
เฮ้ยเอาไปทำรถไอ้นั่นปะล่ะพี่ที่เสียยูเขาแข่งในดินน่ะ
เขาจะไหวกับเราอ่ะ
หนูว่าเขา
สภาพเนี่ยจะไหวเอาเนี่ย ไปยุ่นใส่โชคไว้ดิไหมล่ะพี่
จะย่นทำก่อนไหมเนี่ย มึงก่อนที่มึงจะย่นเนี่ย
ไม่ย่นให้มันต่ำไงแล้วก็ให้หน้าสูงเหมือนฮาเล่
นั่นแหละแล้วขับไปแล้วหน้ามึงจะย่นเลยทีเนี้ย
เหมือนฮาเล่อยู่อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ เอาแมนดู
เออ
เฮ้ย
เชื่อมได้
อย่างนี้เลย
จะบอกกูจะบอกว่ากูมีสายคันเร่งยาวด้วย
มีไหม
นี่
ประมาณไหน
อย่างเงี้ย
เวลาเลี้ยวก็หัก
นี่อย่างงี้นี่
feel เดียวกับรถกีแท็กอะ
เอออย่างเงี้ย
เออ
เอาอย่างงี้แฮนด์ได้ไหม
อยากได้แบบ autopilot แบบนอนขับอ่ะถ้าคันไหนเมื่อยๆอ่ะคือเฟี้ยวเลย เออแล้วก็ทำต่อเบาะเงี้ย
เออแล้วก็เบิ้ลแฮนนั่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 นแฮนนั่นนั่นนั่นแฮน
เรามีเครื่องเชื่อมใช่ไหม นี่แหละอย่างนี้เลยเนี่ย
เหี้ยรถเพิ่งได้มา
เฮ้ยรถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่น
โอ้โหเห็นภาพเลย
อันนี้เป็นอาจจะเป็นมันจะทรง monkey นะอันนี้น่าจะกอริลลานะ
ทำไมมันเหมือนปูนจังวะพี่
อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบว่า
ทรงกอริลลาลิงยักษ์อ่ะ
มันเป็นเหมือนมันต้องเป็นรถของมือมันเลยมาหามึงจะได้คันเนี้ย
มันจะไม่อยากมา
ที่แรกมันดื้อเว้ยที่แรกสตาร์ทไม่ได้
มันจะไม่มา
เหรอ
ที่แรกไอ้เจ้าของอ่ะน่ะ
มึงก็ด่าเกิน
ไอ้ น่ะ ไม่ตัดทิ้งเลยหาว่าเดี๋ยวเขาหาว่าบูลลี่เดี๋ยวไอ้คนขายอ่ะ อันนี้พูดได้นะ ไอ้ขายมันมาสตาร์ทแล้วมันแบบไม่ติดแล้วมันจะขายกูหมื่นกว่าบาทแล้วพอทีนี้ไอ้เจมาไปขับออกถนนใหญ่เขาชอบเลยเขายิ้มเขาบอกว่าเอาไปเลย8,500เอาเลยเปล่า ยกเลยแล้วพวกไปถือนั่นมาเลยไอ้ที่ลากขึ้นรถอ่ะ
โอ้โหพร้อมเลยไง
ก็พร้อมเลยพร้อมขายเลย 8,000 ก็ไม่ให้อีก500จะไปแดกเหล้าอีก
เขาพูดอ่ะ
บอกโอ้แดกไปกินเหล้า
ค่าเหล้านะ
ค่าเหล้าแต่ถือว่าโอเค
แล้วนี่กูอยากรู้ว่ามันใส่อะไรมาตรงเนี้ย
อันนี้น่าจะเป็น
เบาะเด็ก
คาร์ซีท
ให้เด็กนั่งมันเนี่ย
ไอ้ใหญ่มีอะไรเล่นแล้ว
นั่งไล่ก็ง่าห้าหกคนเลย
เดี๋ยวทำเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีที่พิง
มันเหมือนพวกวัยรุ่นอินเดียที่มันนั่งหลายๆคน
นี่ โปรเจกต์ใหม่คืออย่างนี้แล้วก็ทำเบาะต่อหลังแล้วก็ทำเป็นคาร์ซีทให้ไอ้นั่งแล้วก็ทำเป็นที่จับที่เหยียบตรงนี้แล้วก็จะเป็นอันนี้
แบบโค้งขึ้นอย่างนี้เพื่อปกป้องกู
บอกว่า
เจ็บเวลาชน
เฮ้ยเวลาชนมึงจะได้โดดยาก เวลาโดดยากพูดแต่เท่ไปตรงนี้ไม่เมื่อยกันเลยอะ
รอเลยเดี๋ยวกูไปขอ
แจ๋ววะเนี่ย
มันสวย
เข้าแก๊ง MC โอหน้า MC เลย
เข้าแก๊งโอนะ ทำเข้าแก๊งโอนะพวกแค่นี้เขาก็ให้เข้าแล้วแหละเข้าอู่ก่อนไหม
เออเขา ไม่แท้
พี่ไม่ไปไหนญี่ปุ่นใครดูเป็นโหยเลขไม่ทำไมมัน200,000เลยเหรอ
ไม่ของแท้ ไอ้ยังไม่หมุนของแท้
หน่วย10 ร้อยพันโอ้โห
ไฟวิกเตอร์นี่หว่า
แสนในมึงขับมาจากญี่ปุ่นเหรอมึงทำอะไรอ่ะ
ไฟหลุด
ใหญ่
แค่ทำอย่างนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนูอีกเปล่า
อูหนวดกุ้งไอ้
ไหน
โอ้โหสภาพ
มีเหรอ
หนวดกุ้งสีส้ม
เออ มีหนูมันเนี่ยนะ
เอาเงี้ยก่อน
เอา
เนี่ยดูมันทำดูโหเดินไฟไม่เป็น
มึงเรียนอะไรมาวะ
น่าจบวิศวะคอม
นี่แบบไม่อยู่เลยทีนี้
อ้าวอย่าดูถูกไอ้เดี๋ยวอันนี้น้องบูฮาวายดีกว่า ตั้งชื่อน้องฉลาม
เอ็ดพัน
อันนี้น้องฉลามเดี๋ยวจะปั้นให้อย่างดีที่สุด
ไปเลี้ยว เดี๋ยวเราอันนี้ไปดูเองเดี๋ยวเราลืมไงว่ามันเลี้ยวจริงหรือเปล่า ไม่ให้คนอื่นดู
บอกคนทางไกล
อันนี้เก็บไว้บอกคนข้างหน้า
นี่อยากรู้กูจะเลี้ยวยังไงมึงก็ดูข้างหลัง เดี๋ยวเบาะไปทำใหม่อันดับแรกจะเบาะเนี่ยนี่ควรทำ
บอกเอาหนาๆนะพี่เอาให้มันเจ้าก่อน
แบบนอนได้
บอกเขาดิมึงถ่ายรูปให้เขาดูหรือว่าเอาตลับเมตรมาวัดดูอะ
เอาไปทำเลยนี่อย่างเงี้ย
แล้วเอางี้แล้วก็ ลบลงมาเอาบอกแบบลบลงมาอย่างเงี้ยพี่มันเป็นอะไรหรอก
แล้วมันไหลเพื่อ
แบบนี้พี่เข้าใจป่ะพี่เก็ตป่ะแบบเนี้ยอะไร
บอกพี่เขาขอบอกสูงๆอ่ะ
แบบนี้ไอ้มันอยู่ไหน
เฮ้ยบอกพี่เขาขอบอกสูงๆว่าแบบประมาณเนี้ย
ขับแบบ feel ที่มันอย่างเงี้ย ก็ได้นะเว้ยไปพอแล้วดีกว่าวันนี้เดี๋ยวขับเข้ากาลาดเราเลย
ตั้งอีกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคนอยากดูกันเต็มอีกอ่ะ
มึงไม่ต้องหรอกมึงเม้นเลยว่ามึงชอบ
อู้จานโคตรใหญ่อ่ะ
เอ้า วันนี้ขับมามีแต่คนมองมีแต่คนแลมองพวกขับแบบขับ PCX แต่งนะขับ PCX แต่งขับ XMAX แต่งมองกันตึม
สู้บูฮาวายพวกกูไม่ได้หรอก
ว่าโอ้ยไอ้หนุ่มนี่ได้ราคาไหนมาว่าพี่ตามหามานาน super sport ตัวเนี้ย CG 225นี่พี่หามานานนมโอ้ยบักนี่ไปได้มายังไง
หนึ่งกูชอบพี่แต่
โอ้ย อ้าว
เขาปิดอยู่นี่
หรือว่าจากการที่ล้มเมื่อกี้สมองสะเทือน
บีบ
มันเป็นเองตุกมีตุกมี
เดี๋ยวขับไปนู่นก่อน
โชว์สาวให้พี่โชว์สาววัดใหม่
ช่วยรถอ่ะ
บิดมึงต้องบิดให้จอมปอกเนี่ยตรงเนี้ยไอ้มันแหกูอยากเห็น
เอาได้เดี๋ยวกูจัดให้
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขี่ไปหน้าวัดใหม่ก็ได้
เขียน อันนี้ไปตบอย่างเดียวเลยใช่ไหม
จบแล้วงานกูอยากเห็นมึงแบบว่าไถไปนู่นเลยอ่ะ
อ่ะ ได้
เอาย้ายจากการนี้
พี่ว่างๆว่างๆเดี๋ยวไปหน้าวัดใหม่กัน <laughs> มากันนี้เลย
ฟังนะเนี่ยถ้าเรามีคันเนี่ยเราไปรับสาวอ่ะคือเราจะได้รู้ว่าเขาแบบอยากอยู่กับเรา
ถูกลองใจลองใจ
รักเราจริงหรือเปล่า
ลองใจรักเราจริง
รักเราจริงหรือเปล่า
ไปแต่ว่าแต่เวลาจะไปรับใครสมมติเขาเลิกเรียนมาเขาต้องเข็นให้เราก่อนนะ
สตาร์ทรอเลย
แล้วเดี๋ยวกูไปจอดลงไฟแดงแล้วมึงวิ่งมาขึ้นใหม่
ลำบากอีกอะใส่กระโปรงนี่คือขาดอะ
ต้องลำบากไปด้วยกัน
โอเคเอาสตาร์ทรอเลย
ไป ไปเข็นเลย
สตาร์ทรอเลยลูกพี่ ไปตบลงไป
เฮ้ยไฟไปไหน
ไฟหลุด
อะไรไปไหน
ไฟหลุด
เอาเนี่ยกูว่าคันเนี่ยดีในราคาที่กูส้นตีน
ไหนกูลองขับ แบบไม่มีคลัตช์ดิพี่
ฮะ
ขอลองขับแบบไม่มีคลัตช์หน่อยดิ
ไอ้บิดแบบโหดๆที่ดูอยากเห็น
มันไม่ใช่มันจะเบรกไม่ได้อะดิ
เบรกได้ไม่มีหลัง
มันก็ไม่ต้องเบรก มันจะคืนมือเราอยู่แล้ว
ไอ้เจมไปกูอยากเห็นไอ้เจมอ่ะ
ไปแล้วไป
อ้าวมันสตาร์ทได้เหรือไม่มีคลัตช์อ่ะ มันไม่ต้องเก็บเลยเมื่อกี้อะ มันจุดได้ยังนะเว้ย
ไปไหนเนี่ย
น่าโคตรเท่เลยมาไกลๆอ่ะ ตรงโคตรหล่ออ่ะ ไอ้ยัย
ชาร์จ supercharge supercharge
รถลอย รถลอย
ให้ขายต่อพี่แจ็คไหม
เอาไหมล่ะ
เนี่ยให้พี่แจ็คไปสานต่อเนี่ย ว่าฮอสุดแน่ เบิร์นยางได้ปะวะ
เกินได้เปล่า
เฮ้ย ให้เพื่อนกูดีกว่าไอ้ดีก็เนี่ย
เออ ตัวนี้มันสุดเนี่ยอยากเห็นไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันสุด
โอ้
บอล
ต่อเลย
เฮ้ยอันตราย ต่อสุด เลยจำต้นเลยนี่มา
กูคิดว่าจักรยาน
เลขขาดเอ้า
โอ้
ต้องเปลี่ยนมากลับใหม่ โอ้
ล่าสุดก็เรียกขาดไปแล้ว
ก็เลขหักเลยหัก แล้วรุ่นนี้หายากเลยกูบอกให้
เอาเนี่ย
ต้องเปลี่ยนอันหมดเลย
โอ้ย
พอปิดได้แล้ว
ขับเข้าบ้านไงทีนี้ต้องเข็นอีกแยะ